อันนี้คือบูธ B17 ครับ มี ซาเลม1692ครับพวกยุคกลางครับเกม ล่าแม่มดนะครับ เกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า B17 นะครับนี่เกมโคตรอำนาจครับ นี่ เป็นคนกำลังเล่นเกมอยู่ครับ นี่อันนี้เหมือนมีท่านเจ้าขุนกับฝรั่งนะครับ SiamBoadrdGame ครับบูธ B17 นะครับ เกมพวกนี้ก็ดีนะครับไม่ต้องเพ่งคอมครับ Game of Throne นะครับ แล้วก็ พลิกพิภพดาวอังคาร ดูสยามบอร์ดเกมอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็ดูเกมของเขาครับมาพบ กับ หมากาบกลยุทธ์ฉบับจิ๋วมนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริม คืนปริศนาเกมล่ามนุษย์หมาป่ารุ่นอลุงนะครับเกมโคตรอำนาจเหมียวระเบิดนะครับพวกการ์ดเกมนะครับ ชาสองถ้วยเชอร์ล็อกโฮม โหเล่นอย่างนี้ก็ดีนะมันไม่ปวดตานะครับ ครับมีโค้ชคอยแนะนำการเล่นการ์ดเกมด้วยนะครับ